ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สมชายจี้ปปช.ไล่ตรวจกาวรูดนะครับตั้งแต่เศรษฐาถึงกรมประพฤติเอื้อทักษิณบิดเบี้ยวหรือไม่นะครับก็ตามที่เราทราบนะครับข้อมูลที่คุณทักษิณกลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ไปเยี่ยมบ้านไปไหว้บรรพบุรุษทำให้เป็นกระแสนะครับกลับมาว่าวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรมประพฤตินะครับไม่ว่าจะเป็นนายกเศรษฐาอาจจะต้องโดนนะครับไต่สวนหรืออาจจะต้องโดนดำเนินคดีหรือเปล่าก็ว่ากันไปเพราะอย่างที่บอกว่าตามข้อมูลที่ออกมาคุณทักษิณเองได้รับการพักโทษเนื่องจากอายุ 70 ปีและมีอาการเจ็บป่วยที่ประเมินแล้วว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เช่นนะครับอาบน้ำเองไม่ได้แปรงฟันเองไม่ได้ลุกออกจากเตียงเองไม่ได้ไปนั่งเก้าอี้เองไม่ได้นะครับ อุจจาระเองไม่ได้ปัสสาวะเองไม่ได้เดินเหินขึ้นบันไดเองไม่ได้นะครับทั้งหมดนะครับ10 ข้อซึ่งแน่นอนครับอาการที่กล่าวมาทั้งหมดจากเมื่อวันที่ 14 นะครับที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 15 14 ถึง 16 ที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณทักษิณกลับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ทำให้เห็นว่าอาการเหล่านี้มันไม่ใช่เลยซึ่งแน่นอนครับว่าไม่มีการเอื้อประโยชน์นะครับให้คุณทักษิณจนนะครับความยุติธรรมบิดเบี้ยวหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับสมชายจี้ปปช.ไต่สวนกราวรูดตั้งแต่เศรษฐาจนถึงคุมประพฤติเอื้อทักษิณบิดเบี้ยวหรือไม่ สมชายจี้นะครับปปช.ไต่สวนนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกรมคุมประพฤติเอื้อนะครับทักษิณรักษาโรงพยาบาลตำรวจพักที่บ้านพร้อมทัวร์เชียงใหม่ถามย้ำป่วยจริงหรือไม่ชี้อาจเกิดวิกฤตศรัทธาทำให้การเมืองตกต่ำเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 18 มีนาคมที่รัฐสภานายสมชายแสวงการสส นายสมชายแสวงการสวให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและนายเศรษฐาระบุว่าหากเป็นไปได้จะควงนายทักษิณลงพื้นที่ด้วยมองอย่างไรว่าเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่สังคมตั้งคำถามมากเพราะนายทักษิณยังเป็นนักโทษเด็ดขาดที่ได้รับการพักโทษ การขออนุญาตเดินทางไปเพื่อไหว้นะครับสุสานบรรพบุรุษถ้ากรมควบคุมประพฤติอนุญาตก็ทำได้แต่ถ้าดูจากการเดินทางนะครับและนะครับพฤติกรรมทั้งหมดที่สื่อมวลชนได้ตามถ่ายทอดสดตลอดไม่ว่าจะเป็นการไปสถานที่ต่างๆจนงานตรวจราชการเสมือนหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี ไปจัดงานรื่นเริงสังสรรค์ที่บ้าน ที่ร้านอาหารกับเพื่อนมองฟอร์ดที่บ้านในสนามกอล์ฟโดยมีนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการ รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการปลัดกระทรวงอธิบดีกรมต่างๆรองผบ.ตร.ผู้การตำรวจจังหวัดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดไปรายงานปฏิบัติการต่างๆตนคิดว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเพราะนายทักษิณยังอยู่ในคดีซึ่งยังไม่ได้พ้นโทษ นายสมชายยังกล่าวต่ออีกว่านะครับนายทักษิณเนี่ยอยู่ในคดีในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากโดยคดีนี้ตำรวจสั่งฟ้องแต่รออัยการคือหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ซึ่งตนคนที่สั่งให้ไปแจ้งความก็คืออดีตรัฐมนตรีช่วยกลาโหมและอดีตผบ.ทบ.นะครับซึ่งอัยการจะพิจารณาในวันที่ 10 เมษายนฉะนั้นตนคิดว่าเรื่องนี้จะทำให้ทางการเมืองยิ่งตกต่ำลงไปอีกโดยเฉพาะต่อรัฐบาลความไม่เหมาะสมของบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องที่ต้องทบทวนแต่ถ้านายทักษิณพ้นโทษแล้วก็เป็นอีกกรณีหนึ่งดังนั้นเรื่องนี้ต้องตรวจสอบต่อนายสมชายยังกล่าวต่ออีกว่าสื่อมวลชนก็เห็นคลิปวิดีโอทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงการหายป่วยของนายทักษิณเกือบ 100% หรืออาจป่วยไม่ได้เยอะอย่างที่หลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีแพทย์โรงพยาบาลตำรวจโฆษกระบุว่าป่วยวิกฤตแต่ ต่อเนื่องร้ายแรงก็ไม่ได้อยู่ในการรักษาจะทำให้เสี่ยงต่อชีวิตซึ่งถือว่าขัดแย้งกับความเป็นจริงฉะนั้นการใส่ปลอกคอเฝือกคอนะครับกับผ้าที่แขนซึ่งเป็นอาการป่วยในเรื่องของกระดูกเป็นเรื่องปกติเพราะภาพวิดีโอได้บันทึกเหตุการณ์ไว้ทั้งหมด นายสมชายยังกล่าวต่ออีกว่าการลุกนั่ง พบกับพระหรือไปพบกับคนที่รักใคร่รดน้ำปลูกต้นไม้พรวนดินการโหนขึ้นรถกอล์ฟชัดเจนมากว่าการที่บอกว่าป่วยจากกล้ามเนื้อเปื่อยยุ่ยไม่มีนิยามทางการแพทย์ส่วนอาการป่วยในเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องปกติเพราะสูงวัยส่วนที่นายทักษิณระบุว่าเป็นโควิด -19 อยู่ในห้อง ICU 9 วันและยังมีฝ้าซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนป่วยเป็นโควิดคนไทยหลายล้านคนก็ป่วยเป็นโควิดโดยโรคโควิด -19 นะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งนายทักษิณเป็นตั้งแต่ปีแรกนะครับตอนนั้นยังไม่มีวัคซีนรักษาก็อาจจะมีฝ้าที่ปอดซึ่งอาจจะเหมือนคนสูบบุหรี่นานๆก็อาจจะมีฝ้าที่ปอดก็รักษาไปไม่ได้มีโรคอะไรร้ายแรงซึ่งการสอบถามจากแพทย์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าดูจากภาพนะ ถ้าดูจากที่เห็นในภาพข่าวของคุณทักษิณมีอาการแข็งแรง 90% แต่อาการป่วยเป็นเรื่องธรรมดาที่อาจจะหลงเหลืออยู่ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าป.ป.ช.จะต้องตรวจสอบว่าข้าราชการเอื้ออำนวยต่อนายทักษิณหรือไม่ย้ำว่าจะต้องเร่งมือซึ่งทราบว่าอยู่ในระหว่างการหาข้อมูลเพื่อจะส่งให้คณะกรรมการป.ป.ช.ว่าจะมีสติ ว่าจะมี มติให้ไต่สวนหรือไม่ขณะเดียวกันคณะกรรมาธิการของวุฒิสภา2คณะได้ส่งเอกสารที่มีการสอบไปแล้วให้กับป.ป.ช.ส่วนตัวจึงเห็นว่าป.ป.ช.ควรมีมติไต่สวนเพิ่มเติม โดยนะครับไต่สวนและผู้ที่มีรับผิดชอบคือ1นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้กำกับนะครับ กำกับรัฐบาล ประธานกตร.เป็นผู้ดูแลโรงพยาบาลตำรวจแต่ว่าการเจ็บป่วยที่รักษา 180 วันโดยแพทย์โรงพยาบาลตำรวจซึ่งมีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งขึ้นมาจากแพทย์ใหญ่และแพทย์ทำการรักษามีข้อเท็จจริงประการใดเวชทะเบียนซึ่งป.ป.ช.มีอำนาจเรียกมาตรวจหากผิดไปจากความเป็นจริงก็จะเข้าข่าย การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของแพทย์นายสมชายกล่าว นายสมชายกล่าวต่ออีกว่าหน่วยที่2ที่จะต้องมีการตรวจสอบคนที่รับผิดชอบก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมปลัดยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพคณะกรรมการพักโทษจะต้องมีการสอบสวนว่าใช้อำนาจหน้าที่ในการอนุมัติตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 256 โดยระบบที่ถูกต้องหรือไม่ ที่ให้นายทักษิณไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจและการอนุมัติให้รักษาตัวต่อในโรงพยาบาลตำรวจเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่และส่วนที่ 3 ที่ต้องตรวจสอบคือกรมคุมประพฤติในการอนุญาตให้ไปพักโทษในการคุมขังนอกเรือนจำตามระเบียบซึ่งในเงื่อนไข 8 ประการมีกำหนดนะครับห้ามดื่มเหล้านะครับที่หมายถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่กรณีการอนุญาตให้ดื่มไวน์ได้นะครับรวมถึงการอนุญาตให้ไปไหว้สุสานแต่กำหนดที่สื่อมวลชนได้รับจากการเผยแพร่เปรียบเป็นเหมือนกำหนดการตรวจราชการ กำหนดการเดินทางการท่องเที่ยวพักผ่อนของนักโทษไปสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีเมื่อเปรียบกับมาตรฐานที่ปฏิบัติกับนักโทษรายอื่นๆที่กล่าวมาเป็นการทำหน้าที่ในฐานะวุฒิสภาตรวจสอบแทนประชาชนตรงไปตรงมาไม่ได้มีอคติใดๆกรณีนายทักษิณกลับเข้าสู่ขบวนการยุติธรรมนั้นเห็นด้วยแต่กรณีที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งนายกรัฐมนตรีและข้าราชการประจำ หากมีการเอื้ออำนวยให้เกิดปัญหาความบิดเบี้ยวทำให้เสื่อมศรัทธาต่อขบวนการยุติธรรมและเกิดวิกฤตศรัทธาต่อระบอบประชาธิปไตยซึ่งจะนำไปสู่วิกฤตศรัทธาในอนาคตอาจจะนำเข้าสู่กรรมาธิการต่อไปพร้อมจี้ป.ป.ช.ดำเนินการตรวจสอบโดยเร็วเพื่อให้ความแคลงใจของสังคมหมดไปนายสมชายกล่าวนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าหลายๆคนนะครับบอกว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับคุณทักษิณเลยปล่อยข้ามคุณทักษิณไม่ได้เกี่ยวกับคุณทักษิณครับแต่นะครับการกระทำนะครับของหน่วยงานราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณต่างหากที่เป็นประเด็นและต้องถูกนะครับตรวจสอบถูกดำเนินคดีวันนี้ไม่มีใครเขาไปตรวจสอบคุณทักษิณหรอกครับแต่เขากำลังตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐเพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนรับเงินเดือนจากภาษีของประชาชนแต่ทำงานรับใช้ประชาชนรับใช้ประเทศชาติหรือแค่รับใช้บุคคลบางพวกบางกลุ่มหรือเปล่าตรงนี้คือประเด็นสำคัญตรงนี้คือสิ่งที่กำลังตรวจสอบอยู่ต่างหากวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่างที่ผมย้ำว่าวันนี้คุณทักษิณเองจะไปเยี่ยมบ้านเกิดจะไปไหว้บรรพบุรุษเป็นเรื่องปกติแต่การที่วันนี้ไปตรวจราชการ นะครับมีนะเจ้าหน้าที่หน่วยงานของราชการเนี่ยมานะครับรายงานผลงานมารายงานการทำงานมารายงานเกี่ยวกับหน่วยงานเนี่ยคำถามคือทักษิณเป็นนักโทษที่ได้รับการพักโทษอยู่นะ ใช่หรือเปล่าครับวันนี้คุณใส่เครื่องแบบข้าราชการคุณอยู่ในเวลาราชการคุณต้องนะทำตัวให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือเปล่าการทำแบบนั้นมันไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมนะครับตั้งคำถามในฐานะประชาชนคนหนึ่งซึ่งมองดูอยู่ว่าข้าราชการทำไมถึงทำแบบนี้ข้าราชการทำไมไม่ทำตัวให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีให้สมกับที่เป็นข้าราชการของแผ่นดิน ฝากเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ